รู้ไหมครับว่าทำไมบางคนใช้สเปรย์ระงับกลิ่นกายแล้วดำแต่บางคนใช้แล้วไม่ดำการที่มันดำนะครับก็ประกอบด้วยแรกก็คือเกิดการแพ้นะครับก็ทำให้เกิดการดำเกิดขึ้นนะครับอันที่2นะครับใช้สเปรย์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอมเป็นส่วนผสมนั่นเองนะครับหรือเกิดการ burn ที่บริเวณที่ผิวของรักแร้ของเรานะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีความอ่อนบอบบางบางกว่าจุดอื่นว่างั้นเถอะนะครับแล้วสเปรย์แบบไหนที่มีการแพ้ พูดเอาง่ายๆแบบให้คิดภาพออกเลยนะครับก็คือสามารถใช้กับเด็กได้นั่นเองนะครับเพราะสเปรย์ในกลุ่มพวกนี้เขาคำนึงมาแล้วครับว่ามันเป็นความอ่อนโยนแต่สามารถคุมกลิ่นได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ครับไม่ใช่ว่าอ่อนโยนแล้วคือในการคุมกลิ่นลดลงไปด้วยไม่ใช่ครับเป็นความเข้าใจผิดอีกเช่นเดียวกันครับมันไม่ได้เกี่ยวครับแต่เป็นการทำให้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะครับมีความอ่อนโยนแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ทำให้เกิดการแพ้และสามารถใช้กับคนบริเวณกว้างอย่างมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นคนมีโรคประจำตัวเด็กผู้ใหญ่ครับดังนั้นผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับก็จะหายากหน่อยนะครับถ้าหากใครยังหาไม่ได้นะนี่เลยสเปรย์ระงับกาย Refresh นะครับเป็นสเปรย์ที่สามารถใช้ตั้งแต่เด็กอายุ2 ปีขึ้นไปครับคนที่มีโรคประจำตัวก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ผู้หญิงก็ได้